มรดกเขาใหญ่ ครีม เปรมสินี เลิกสามีเศรษฐีไม่ขอใช้ชีวิตเป็นคุณหนู มรดกเขาใหญ่ครีม เปรมสินีออกมาหาเงินเองมีถึง 3 อาชีพ ไม่ขอเป็นคุณหนูเรียกได้ว่าเป็นสาวอีกหนึ่งคนที่สวยมากหากเราย้อนกลับไป 4 ปีก่อน ปีเตอร์แฟนหนุ่มนอกวงการดีกรีช่างภาพ เข้าพิธีหมั้นตามธรรมเนียมไทยสุดเรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดาเพราะแหวนหมั้นของสาวครีม เปรมสินีเนี่ยเพชรเม็ดเป้ง5 กะรัตแต่ต่อมาหลังจากถูกจับตามองมาพักใหญ่ว่าช่วงหลังมานี้นักแสดงสาวครีม เปรมสินี รัตนโสภาและสามีหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการปีเตอร์ จิรวัฒน์ พฤกษ์ภูรีพงศ์ ที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่มานาน 3 ปีกลับไร้ภาพสวีทในโซเชียลเหมือนที่ผ่านมาจนข่าวลือว่ารักสะดุดสาเตียงสั่นคลอนล่าสุดสาวครีมได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ยอมรับว่าเลิกกับสามีแล้วใช่ค่ะหลายๆอย่างนานแล้วค่ะแยกกันประมาณปีที่แล้วค่ะคือครีมก็ไม่ได้ปิดเพียงแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ออกมาทำงานหรือว่าเจอใครถ้าเป็นจริงๆก็ทราบเพราะว่าจะไปไหนกับเพื่อนบ้าง เป็นการตัดสินใจด้วยกันทั้งคู่ครีมตัดสินใจแล้วน้ำตาคลอกว่าจะมาถึงจุดนี้มันยากขนาดไหนมันก็ครีมว่าเราก็จะรู้ตัวคืออันนี้ครีมตอบแทนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ถ้าเป็นตัวเราเองเราก็รู้สึกว่าเราก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดแต่ว่าบางทีก็สุดท้ายอย่างที่บอกคือวันนี้ครีมรู้สึกว่าถ้าเรามีความสุขกับตรงนี้มากกว่าเราก็อยากจะเลิกหรือทำอะไรที่มีความสุข ใช้ชีวิตคู่มา3 ปีเป็นยังไงบ้าง ก็มีทั้งดีและมีทั้งไม่ดีมันเป็นเรื่องปกติค่ะคือวันนี้ครีมแค่รู้สึกว่าครีมอยากทำอะไรที่เรามีความสุขแค่นั้นเองถามว่าสบายใจบางทีทุกคนมีความรู้สึกอยู่แล้วมันไม่มีใครหรอกผู้หญิงถ้าเราตัดสินใจครีมว่าทุกคนก็เป็นแต่พอถ้ามาถึงจุดนี้เราก็ต้องยอมรับความจริงก็ต้องเดินหน้าต่อค่ะต้องสตรอง ณวันนี้พร้อมกับความรักครั้งใหม่ไหมพร้อมไหมตอบไม่ได้แต่ก็แค่รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งมันมีสิ่งดีๆมีโอกาสที่ดีเราก็ไม่ควรปิดกั้นตัวเองครีมรู้สึกว่าเราต้องมีความสุขค่ะถามว่าจบกันด้วยดีไหมก็คือเราไม่ได้คุยกันนานแล้วค่ะยิ้มทัศนคติในการใช้ชีวิตคู่เราก็เปลี่ยนไปนะเหมือนวันนี้เราโตขึ้นด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้สาวครีมจะต้องหย่าและกลับมาเป็นสาวโสดอีกครั้งแต่เจ้าตัวก็ไม่เคยงอมืองอเท้าเลยล่ะค่ะเพราะได้นำสูตรขนมโบราณของคุณย่ามาทำขายแบบออนไลน์โดยใช้ชื่อร้านว่าขนมสมพรซึ่งก็มีการปรับรูปโฉมของบรรจุภัณฑ์ให้ดูทันสมัยมากขึ้นจนทำให้ได้รับความนิยมมากเลยล่ะค่ะซึ่งสาวครีมนั้นก็ลงมือทำเองและดูแลทุกขั้นตอนเลยด้วย เรียกได้ว่าแม้จะเป็นคุณหนูไฮโซแต่ก็ลงมือทำขนมสูตรโบราณขายด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่สวยเก่งมากเพราะไม่เคยหมิ่นเงินน้อยและต่อยอดสิ่งที่ได้รับการสอนมาจากรุ่นคุณย่าด้วย แค่นี้ยังไม่พอเธอยังมีที่ดินแถบเขาใหญ่ได้อัปเดตรูปภาพบ้านหลังโตอย่างกับคฤหาสน์ที่อยู่ท่ามกลางวิวธรรมชาติของภูเขาลูกสาวคนเดียวของนายทหารยศใหญ่พลตรีเอกนันท์ รัตนโสภาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 14 ถึงแม้เธอจะเป็นดารานักแสดงที่อดีตคนคุ้นหน้าแต่บ้านเธอร่ำรวยเป็นคุณหนูอยู่แล้วแม้จะไม่แต่งงานหรือทำงานก็มีกินสบายๆแต่เพราะเธอเป็นคนไม่ดูถูกใครจึงทำให้ทำอาชีพแม่ค้าแบบไม่เขิน